ได้แล้ว บททดสอบแห่งเลือดสิ้นสุดแล้ว มันเกิดอะไรขึ้นกันนะ พวกเราชนะแล้วงั้นเหรอ Level up เลเวลของเราเพิ่มขึ้นด้วยงั้นเหรอ อัพเลเวลล้มเหลวเนื่องจากเลเวลของคุณไม่สามารถเพิ่มได้แล้ว เฮ้ก็คิดไปแล้วนะ เฮ้ย นั่นสินะ กล่องสมบัติของจริงเน่ะ พลังโจมตีบวก แปดสิบแปด เลเวลที่ต้องการ สิบ เลเวลของคุณไม่ตรงตามเงื่อนไข อ่าแต่เลเวลของเราก็ตันอยู่ที่เลเวลหนึ่งนี่นะ ถ้างั้นอุปกรณ์ข้างหน้าเราทั้งหมด ก็ไร้ประโยชน์สินะ ผู้ที่มีส่วนร่วมมากที่สุดก็ได้ของเยอะที่สุดสินะ <laughs> คือว่าฉันมีเรื่องหนึ่งจะขอร้องสักหน่อย ติดต่อศูนย์บัญชาการให้ส่งหน่วยช่วยเหลือมาซะ ไม่จำเป็น ขขคุณหนู ขอบคุณพระเจ้า สมกับที่เป็นคุณหนูชิงหลานรอบนี้เธอก็เคลียร์หุบเหวด้วยตัวคนเดียวได้อีกแล้ว แน่นอน มีอะไรที่ฉันทำคนเดียวไม่ได้หรือไงกัน ฉันคือแรงเอส เรื่องอะไรงั้นเหรอ เอ่อ เหมือนว่าตระกูลหลิวของเธอไม่ได้ขาดแคลนเรื่องเงินใช่ไหม เธอช่วยซื้อของ drop ของฉันหน่อยได้ไหม ฉันขอห้าร้อยคริสตัลเวทมนต์พอ เอ๊ะ ไดได้อยู่แล้ว และก็อีกอย่างตอนที่เธอออกไปช่วยทำเหมือนฉันไม่มีตัวตนด้วยนะ อะอะอะโอโอเค พวกเธอออกไปก่อนได้เลย ผู้ชายคนนี้คิดจะขายผลงานทั้งหมดที่ได้มาอยู่แล้วสินะ <laughs> ตอนนี้แกไม่มีพลัง แกก็จะถูกเหยียบย่ำ ถ้าแกไม่อยากโดน ก็กลายมาเป็นพลังของฉันซะ รีไซเคิลฝันร้ายแห่งเลือดเสร็จสิ้น ได้รับความสามารถการคืนชีพของฝันร้าย สังเวยพลังชีวิตเพื่ออัญเชิญ ร่างโคลนของฝันร้ายออกมาได้ ระยะเวลา cooldown สามสิบ วินาที เยี่ยมไปเลย ในการต่อสู้ครั้งหน้าก็ฝากตัวด้วยล่ะ อุปกรณ์ที่ต้องการเลเวลสูง เราก็เลยขายให้หลิวชิงหลานหมดแล้ว ถ้าไม่ระมัดระวังอาจโดนจับตาดูได้ แต่พอคิดอีกมุมหนึ่งก็คงไม่มีใครอยากได้ขยะพวกนี้หรอก ฟื้นฟูอุปกรณ์ได้รับหนึ่งแต้มพื้นฐาน เฮ้เดี๋ยวนะ นี่เป็นเรื่องบังเอิญงั้นเหรอ ทริปฝึกสอน การรีไซเคิลขยะนั้น เมื่อขยะนั้นถูกบดขยี้หรือหลอมละลาย มันสามารถกลายเป็นวัตถุดิบที่รีไซเคิลเรียบร้อยได้ และ บี พี นั้นคือแต้มพื้นฐานที่ได้มาจากการแยกส่วนของอุปกรณ์ ขยะ และแต้ม บี พี สามารถใช้อัปเกรดหรือสร้างอุปกรณ์ขึ้นมาใหม่ได้ ภารกิจ จงสำเร็จขั้นตอนการซ่อมแซมมีดสั้นธรรมดาให้เสร็จสิ้น อืม ความทนทานของมันตอนนี้อยู่ที่ ศูนย์ทับสามสิบสาม แล้ว การซ่อมแซมมีดสั้นธรรมดาต้องใช้ ห้า แต้ม บี พี ตอนนี้มีอยู่ หนึ่ง บี พี ยังขาดอีกตั้ง สี่ ถ้างั้นก็แยกส่วนอุปกรณ์เพิ่มเข้าไปเลยแล้วกัน แยกส่วนหอกที่หักได้รับ หนึ่ง บี พี แยกส่วนดาบสองมือขึ้นสนิมได้รับ หนึ่ง บี พี แยกส่วนโล่ไม้ที่ผุพังได้รับ หนึ่ง บี พี แยกส่วนกระบี่ที่ไม่มีความคมได้รับ หนึ่ง บี พี โอ้ ไม่เพียงแต่ฟื้นฟูความทนทาน แต่มันเพิ่มพลังโจมตีขึ้นมานิดนึง มีดสั้นธรรมดาความทนทาน สามสิบสี่ เลเวลที่ต้องการ เลเวลหนึ่ง พลังโจมตี ยี่สิบสอง รางวัลจากการซ่อมแซม ความทนทานสูงสุดของอาวุธบวกหนึ่ง พลังโจมตีบวกหนึ่ง ถ้างั้นถ้าเรายิ่งใช้และก็ซ่อมไปเรื่อยๆ อาวุธนี่มันก็จะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆสินะ ดูเหมือนว่ายิ่งผ่านศึกก็จะยิ่งดีสินะ ยินดีด้วยคุณสำเร็จบทฝึกสอนเรียบร้อย ได้โปรดเลือกของรางวัล โพชั่นฟื้นฟูมานาขนาดเล็ก เมื่อดื่มเข้าไปจะฟื้นฟูมานาเล็กน้อย แต่จะขจัดความเหนื่อยล้าออกทันที